นิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านเรื่องเฉินผิงบุตรแห่งราชามังกร บทที่ 141 การแสดงชั้นหนึ่ง ให้ตายสิมากกว่า 300,000 หยวนเหรอพี่ปิงมีนาฬิกาแล้วฉันจะสู้เป็น10 ปี เปรียบเทียบคนกับความตายเปรียบเทียบสินค้าแล้วโยนทิ้งเราเทียบไม่ได้ พี่ปิงเก่งแน่นอนดูสิมีทรัพยากรทางการเงิน ผู้ชายคนนี้สุดยอดมากเมี่ยวเมี่ยวคุณจะเลิกกับพี่ปิงเมื่อไหร่ฉันจะนัดล่วงหน้าแม้ว่าฉันจะเป็นแฟนของพี่ปิงได้1 วันฉันก็เต็มใจคนกลุ่มหนึ่งโอ้อวดและล้อเลียนซาอิดมันทำให้เล้งบิงและจาง มีเอาหัวเราะออกมาและความรู้สึกอิจฉาริษยานั้นยอดเยี่ยมมาก ฉันจำได้ว่าบราเธอร์บิงเคยอยู่กับแวงแฮแน่นมาก่อน ทำไมคุณถึงเลิกกัน ทันใดนั้นหญิงสาวผมยาวในชุดกระโปรงก็พูดขึ้น ผู้หญิงคนนี้อยู่ในหอพักของแวงแฮแน่นและชื่อของเธอคือแวงยูเชียนดังนั้นเธอจึงรู้เรื่องบางอย่างเกี่ยวกับแวงแฮแน่นตามเล้งบิง เมื่อหวังยู่เทียนถามก็ไม่มีใครพูดอะไรในทันทีและบรรยากาศก็อึดอัดไปชั่วขณะ ท้ายที่สุดแล้วแวงแฮแน่นและจางมิเอาเป็นเพื่อนร่วมห้องในหอพักเดียวกัน และตอนนี้จางมิเอาก็เทียบเท่ากับการขโมยแฟนของแวงแฮแน่นเมื่อเห็นสิ่งนี้เล้งบิง ก็แสดงความเศร้าบนใบหน้าของเขาและแซงทำเป็นลังเลที่จะพูดว่ามันยากที่จะพูดนี่เป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะพูดถึงฉันให้ความรักกับแวงแฮแน่นมากแต่เธอไม่ใช่พอใจเลย นอกจากใช้เงินแล้วฉันยังชอบไปบาร์ด้วยและสุดท้ายฉันก็ไปบาร์เพื่อเป็นนักเต้นฉันทนไม่ได้จริงๆเล้งปิงกล่าวอย่างมีอารมณ์ทำให้กลุ่มคนมองเขาด้วยความสงสาร ดูเหมือนว่าเล้งบิงยังรู้จักแวงแฮแน่นเป็นอย่างดี เขารู้ด้วยซ้ำว่าแวงแฮแน่นกำลังจะเป็นนักเต้นทำไมวังฮันฮานถึงเป็นคนแบบนี้ ที่โรงเรียนฉันไม่สังเกตมาก่อนแต่เธอสามารถไปที่บาร์เพื่อเป็นนักเต้นได้ฉันขอโทษแทนพี่ปิงผู้ชายที่แสนดีเขาปฏิบัติต่อหวังฮันฮันอย่างดีในตอนนั้นและเธอไม่รู้ว่าจะดูแลเขายังไง ฉันได้ยินมาว่าหวังฮันฮันจะมาที่ชั้นเรียนด้วยเรอุนียงฉันไม่รู้จริงๆว่าเธอไปเอาความกล้ามาจากไหนพี่ปิงคนแบบนั้นไม่คู่ควรที่คุณจะต้องเสียใจกับเธอและตอนนี้คุณอยู่กับเมี่ยวเมี่ยวคุณเป็นคู่ที่ดี ทุกคนกล่าวหาว่าหวังฮั่นฮานและปลอบเล้งบิง ด้วยน้ำตาในดวงตาของเล้งบิงเขายักหน้าเล็กน้อยโชคดีที่ตอนนี้ฉันได้พบกับเหมียวเหมียวซึ่งทำให้หัวใจที่บอบช้ำของฉันมีที่พึ่งด้านเขาทุกคนต่างกล่าวโทษแวงแฮแน่น ในเวลานี้หวังฮันฮานไม่รู้ว่าเธอตกเป็นเป้าของการวิจารณ์ของสาธารณะก่อนที่เธอจะมาถึง เฮ้ฉันอยู่กับหวังฮันฮานมา3 ปีแล้วและฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอเป็นคนแบบนี้ หวังยู่เทียนขมวดคิ้วไม่แปลกใจเลยที่เธอจะพบนักโทษกลับเนื้อกลับตัวในฐานะเป็นแฟนของเธอเดี๋ยวนี้ทุกคนตะลึงมองไปที่ แวงยูเชียนด้วยความไม่เชื่อหวังยู่เทียนคุณฟังใครมาเชื่อถือได้ไหมจางหมิงรีบถามหวังยู่เทียนฉันยังได้ยินสิ่งที่อู่อี้ฟานพูดเราคุยกันทางโทรศัพท์เมื่อคืนนี้ เธอบอกฉันว่าหวังฮั่นฮานพบแฟนที่เป็นนักโทษกลับเนื้อกลับตัวที่เพิ่งออกจากคุกตอนนั้นฉันประหลาดใจมากแต่ตอนนี้หวังฮันฮานเป็นนักเต้นนักโทษปฏิรูปแรงงานก็ไม่เลว หวังยู่เทียนกล่าวหลังจากได้ยินสิ่งนี้จางมีเอาก็หัวเราะออกมาเธอคิดว่าถ้าแวงแฮแน่นพาแฟนมาด้วยเธอจะต้องขายหน้าแวงแฮแน่นอย่างแน่นอน และหลังจากที่เล้งบิงได้ยินว่าแวงแฮแน่นพบแฟนของนักโทษค่ายแรงงานแล้ว มุมปากของเขาก็กระตุกโดยไม่ได้ตั้งใจ ในขณะนี้อู่อี้ฟานและหวังฮั่นฮานมาถึงเปิดประตูและเดินเข้าไปตามด้วยเฉินผิงสวัสดีทุกคนไม่เจอกันนานเลย อู่อี้ฟานทักทายทุกคนหลังจากเข้าประตูมาจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่142หลอกตัวเองสวัสดีทุกคนอ หวังฮั่นฮานทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มแต่เมื่อเธอเห็นเล้งปิงตาของเธอก็เบี่ยงและเธอก็ไม่กล้ามองเล้งปิงตรงๆแวงแฮแน่นกลัวว่าเธอจะช่วยไม่ได้สักพักและเธอจะโกรธเล้งบิง ท้ายที่สุดเล้งบิงคนนี้ทำร้ายเธออย่างรุนแรงแต่นี่คือการรวมตัวของชั้นเรียนและแวงแฮแน่นไม่ต้องการ เลอะเทอะเมื่อเห็นแวงแฮแน่นเห็นเล้งบิงหลบสายตาของเขาทำให้ทุกคนเชื่อคำพูดของเล้งบิงมากยิ่งขึ้น แวงแฮแน่นต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อขอโทษเล้งบิงนั่นคือสาเหตุที่เขาทำตัวแบบนี้ อูอี้ฟานทักทายหวังฮั่นฮานและพบว่าทุกคนกำลังมองหวังฮั่นฮานด้วยสายตาแปลกๆและทั้งสองคนก็สับสนเล็กน้อยหวังฮันฮานฉันไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้และคุณกล้ามาที่งานรวมรุ่นฉันคิดผิดจริงๆคุณ ในเวลานี้หวังยู่เทียนพูดกับวังฮันฮันด้วยความโกรธเล็กน้อย คราวนี้หวังฮันฮานรู้สึกสับสนเธอไม่เข้าใจว่าหวังยู่เทียนกำลังพูดถึงอะไรหวังยู่เทียนทำไมฮันฮานทำให้คุณขุ่นเคืองใจ ฉันไม่ได้เจอเพื่อนร่วมชั้นเก่าของฉันมาหลายปีทำไมคุณถึงพูดแบบนั้นเมื่อเราพบกันอูอี้ฟานก้าวไปข้างหน้าและถามหวังยู่เทียน แต่เมื่อแวงยูเทียนกำลังจะพูดเล้งบิงก็ลุกขึ้นยืนเอาละเราอย่าพูดถึงอดีตวันนี้เราทุกคนมาที่นี่เพื่อดื่มและพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกไม่มีใครควรทำให้มันเป็นที่พอใจ เล้งบิงบิงพูดดังนั้นแวงยูเชียนจึงไม่พูด ฉันไม่รู้ว่าทำไม อูอี้ฝานดึงหวังฮั่นฮานให้หาที่นั่งและเฉินผิงก็นั่งลงข้างๆหวังฮั่นฮานอย่างไร้มารยาทเมื่อเห็นเฉินผิงทุกคนก็มองขึ้นและลงด้วยสายตาที่ขี้เล่นและดูถูกเหยียดหยาม ฮันฮานผู้ชายคนนี้คือใครนี่คือการรวมตัวของเพื่อนร่วมชั้นของเราการพาคนนอกเข้ามาไม่เลวเลยเหรอจางเมียวพูดขึ้นก่อนและถามหวังฮันฮานเธอถามคำถามนี้โดยตั้งใจและเธอต้องการดูว่าหวังฮันฮานจะตอบอย่างไร หวังฮั่นฮานมองไปที่เฉินปิงอ้าปากพูดแต่ไม่รู้จะแนะนำเฉินปิงอย่างไร ถ้า chenping เป็นแฟนของเธอทั้งสองคนไม่มีความสัมพันธ์ที่มั่นคงเลยแต่ถ้าคุณพูดถึงเพื่อนมันไม่เหมาะที่จะพาเพื่อนไปงานต่างๆเช่นงานรวมรุ่น สวัสดีทุกคนฉันชื่อเฉินผิงเป็นแฟนของฮันฮันเฉินปิงลุกขึ้นอย่างใจดีและแนะนำตัวเองด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย เมื่อเห็นคำอธิบายของ chenping ใบหน้าของแวงแฮแน่นก็แสดงความดีใจทันทีและเขาก็พยักหน้าให้จางมีเอาและพูดว่านี่คือแฟนของฉัน จางมีเอามองที่ chenping และถามด้วยสายตาเหยียดหยามว่า แฟนของคุณคืออะไรกำลังทำอะไรอะไรนะเราทำงานเป็นพนักงานขายในบริษัทแห่งหนึ่ง หวังฮันฮานพูดตามความจริงเป็นพนักงานขายเหรอ ค่าคอมมิชชั่นมันเยอะไม่ใช่เหรอตอนนี้ฉันได้ยินมาว่าพนักงานขายทำเงินได้มากมายจางเหมี่ยวยังคงถามต่อดูเหมือนจะต้องการรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเฉินผิงฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเราเพิ่งทำงานกันได้ไม่กี่วันหวังฮันฮานพูดด้วยสีหน้าของเธอเธอไม่อยากคุยกับจางเหมี่ยว แต่ยิ่งหวังฮันฮานไม่อยากคุยกับจางเหมี่ยวจางเหมี่ยวก็ยิ่งอาใจมากขึ้นเรื่อยๆและเธอยังคงถามหวังฮันฮานอย่างต่อเนื่องว่าแล้วแฟนของคุณทำอะไรก่อนที่จะมาเป็นพนักงานขายจางเหมี่ยวแค่ต้องการ เพื่อบังคับให้วังฮันฮานบอกเกี่ยวกับการจำคุกของเฉินปิงเพื่อทำให้วังฮันฮานอับอาย วังฮันฮานไม่ได้พูดในครั้งนี้เพราะเธอไม่รู้จะตอบอย่างไร อย่างไรก็ตามเฉินผิงเพิ่งถูกปล่อยตัวจากคุกดังนั้นเธอจึงไม่สามารถพูดตรงๆได้มิฉะนั้นทุกคนจะหัวเราะเยาะเธอและเฉินปิงก็เสียหน้าเหมือนกัน ทำไมต้องอายที่จะพูดพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเก่าๆไม่มีอะไรน่าอายถ้างานของแฟนคุณไม่ดีเราช่วยแนะนำเขาได้ แต่ก่อนแนะนำเขาคุณต้องรู้จักเขาก่อนแม้ว่าจางมิเอาจะพูดจาไพเราะแต่เห็นได้ชัดว่าเธอไม่ต้องการแนะนำงานที่ดีให้กับ chenping แต่เธอต้องการทำให้แวงแฮแน่นดูแย่จัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่143เข้ากันได้ดีทีเดียว หยุดจางมิเอาคุณกำลังตรวจสอบทะเบียนบ้านของคุณหรือไม่คุณถามคำถามทุกประเภทดังนั้นรีบเสิร์ฟอาหาร อูอี้ฟานรีบพูดกับจางมิเอาเพื่อไม่ให้แวงแฮแน่นต้องอับอาย แต่จางมิเอาไม่ยอมปล่อยมือและมองไปที่แวงแฮแน่นที่เต็มไปด้วยความลำบากใจและถามว่าแฮแน่นงานเก่าของแฟนคุณเป็นความลับหรือเปล่ามีอะไรที่คุณพูดไม่ได้เช่นติดคุกหรือเปล่าจางบีทวีน คำพูดของแมวเธอชัดเจนจริงๆเมื่อได้ยินสิ่งที่จางมิเอาพูดแวงแฮแน่นรู้สึกประหลาดใจเธอไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วทำไมจางมิเอาถึงรู้ในเวลานี้หวังฮั่นฮานมองไปที่อูอี้ฟานเพราะมีเพียงอูอี้ฟานเท่านั้นที่รู้เรื่องการจำคุกของเฉินปิงเมื่อคืนนี้ อูอี้ฟานก็ประหลาดใจเช่นกันและในที่สุดก็หันไปสนใจหวังยู่เทียนดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธหวังยู่เทียนคุณเคี้ยวลิ้นของคุณหรือเปล่า อูอี้ฟานบอกหวังยู่เทียนเมื่อคืนนี้และตอนนี้จางเหมี่ยวจริงๆแล้วฉันก็รู้เช่นกันต้องเป็นหวังยู่เทียนที่เป็นคนพูด อูอี้ฟานทำไมพูดไร้สาระฉันแค่พูดจากข้อเท็จจริงหวังยู่เทียนไม่แม้แต่จะพยายามป้องกันตัวเอง เธอแค่ยอมรับมันซึ่งทำให้อูอี้ฟานโกรธมากและในเวลาเดียวกันอูอี้ฟานกลายเป็นกังวลเล็กน้อย เนื่องจากเธอเป็นหญิงสาวหวังยู่เทียนจึงรู้ว่าหากเธอถูกเปิดโปงในเวลานี้เธอจะเสียหน้าต่อหน้าคนอื่นอูอี้ฟานกลัวว่าจะทำให้หวังยู่เทียนโกรธและเปิดเผยเรื่องของตัวเอง ดังนั้นเขาจึงหยุดพูดฮันฮันไม่ใช่เรื่องยากที่จะบอกว่าแฟนของคุณเคยติดคุกทำไมคุณไม่พูดละเราไม่ได้เลือกปฏิบัติกับเขาสถานะปัจจุบันของคุณเหมาะกับแฟนของคุณนักเต้นและนักโทษแรงงานการแข่งขันที่เกิดขึ้นในสวรรค์ อัญประกาศคู่555อัญประกาศคู่หลังจากที่จางมิเอาพูดจบทุกคนก็หัวเราะออกมาและการเสียดสีในดวงตาของพวกเขาก็แสดงให้เห็นโดยไม่ลังเล ใบหน้าของหวังฮันฮันแดงก่ำด้วยความโกรธเธอไม่อยากมาเธอรู้ว่าหากเธอเข้าร่วมการรวมชั้นเรียนครั้งนี้เธอจะถูกทุกคนเยาะเย้ยอย่างแน่นอน ในสถานการณ์เช่นนี้เธอไม่มีความกล้าที่จะอยู่อีกต่อไป หวังค่อยๆลุกขึ้นและต้องการจะออกไปแต่ถูก chenping ดึงกลับมาฮันฮันฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยทำไมคุณออกไปละไว้คุยกันหลังอาหารนะ อัญประกาศคู่ล้อเล่นจะโกรธเหรอดูสิว่าแฟนคุณใจกว้างแค่ไหนที่นี่เป็นรีเก้าโฮเทลถ้าคุณไม่มีงานสังสรรค์ระดับนี้คุณจะไม่คิดจะมาทานอาหารที่นี่เลยตลอดชีวิตบอกฉันสิฉันจะช่วยคุณให้เต็มร้อย และ 80,000 ก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับฉันจางเหมี่ยวพูดกับหวังฮันฮันด้วยใบหน้าเย้ยหยันเมื่อจางมิเอาพูดแบบนี้แวงแฮแน่นก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจากไปหากเขาจากไปมันจะพิสูจน์ได้ว่าเขากลัวที่จะใช้เงินเพื่อจากไป ไม่จำเป็นเรายังมีเงินอยู่เล็กน้อยเฉินผิงพูดด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย ในเมื่อนายมีเงินฉันจึงไม่ต้องกังวลฉันกลัวว่าหลังอาหารเย็นถ้ามีผู้หลบเลี่ยงฉันจะเสียชีวิต จางเหมียวพูดแล้วมองไปที่เล้งบิงและพูดว่า brother บิง คุณไม่ได้บอกว่าคุณจองงานเลี้ยงล่วงหน้าหรือไม่ปล่อยให้พวกเขาเสิร์ฟ มูไตที่ฉันนำมาเองนับ10คนเราแต่ละคนไม่สามารถใช้จ่ายเกิน 18,000 แล้วฉันจะให้พวกเขาเสิร์ฟเดี๋ยวนี้ หลังจากเล้งบิงพูดจบเขาก็วางสายและในไม่ช้าประตูห้องส่วนตัวก็ถูกเปิดออก อาหารรสเลิศถูกยกขึ้นมาทีละจานเป็นเพียงว่าคนเหล่านี้มองไปที่โต๊ะที่เต็มไปด้วยจานและไม่มีใครมีสีหน้ามีความสุข ท้ายที่สุดพวกเขาเพิ่งเริ่มทำงานและหลายคนไม่มีเงินออมเลยเงินจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่ 144 การทรยศ เล้งบิงมองไปที่การแสดงออกของทุกคนและมุมปากของเขาก็ยกขึ้นเล็กน้อย แม้ว่ามื้ออาหารในวันนี้จะไม่เสียค่าใช้จ่ายมากนักแต่ฉันรู้ว่าหลายคนไม่มีเงินมากมายในตอนนี้คุณเพียงแค่ต้องโทรหาฉันบราเธอร์บิง และดื่มไวน์ให้ฉันสักแก้วฉันจะจ่ายให้คุณ หลังจากเล้งบิงพูดจบเขาก็มองไปที่แวงแฮแน่นและ chenping และเห็นได้ชัดว่าข้อเสนอของเล้งบิงมุ่งเป้าไปที่พวกเขา บิงเค่นั้นทรงพลังฉันจะเคารพคุณก่อนทันทีที่พูดจบก็มีคนหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาและปิ้งเล้งบิงในไม่ช้าทุกคนต่างยกย่องเล้งบิงที่เต็มไปด้วยคำยินยอ และท้ายที่สุดก็เหลือเพียงแวงแฮแน่น chenping และ WU ยี่ฟานเท่านั้น ยี่ฟานคุณไม่อยากปิ้งขนมปังให้พี่ปิงเหรอ หวังยู่เทียนถาม 8,000 หยวนฉันยังมีอยู่ อูอี้ฟานมีความหมายชัดเจนเธอยอมจ่ายเงินเองดีกว่าให้เล้งปิงดื่มอวยพร คุณแซงทำเป็นร่ำรวยอะไรคุณต้องอดหลับอดนอนกี่ครั้งถึงจะได้เงิน 18,000 หยวนเพื่อประโยชน์ของคุณเองฉันไม่เห็นคุณค่าเลย หวังยู่เทียนกลอกตาแล้วพูด ประโยคนี้ราวกับสายฟ้าจากท้องฟ้าสีครามระเบิดทันทีและทุกคนก็มองไปที่อูอี้ฟานและใบหน้าของอูอี้ฟานก็ซีโดเซียวรู้สึกถึงสายตาของทุกคนเขารู้สึกราวกับว่าเขาหลุดเข้าไปในรูหนู หวังยู่เทียนคุณกำลังพูดถึงบ้าอะไรเชื่อหรือไม่ฉันจะฆ่าคุณอูอี้ฟานลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหันถือขวดไวน์ไว้ในมือ อูอี้ฝานรักษาปากให้ดีใครพูดไร้สาระเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าทำอะไรลงไปหวังยู่เทียนไม่ควรถูกมองข้ามอูอี้ฟานตัวสั่นด้วยความโกรธขณะถือขวดไวน์ และกำลังจะขว้างขวดไวน์ไปทางหวังยู่เทียนตอนนี้เธอเสียใจแทบตายเธอรับแวงยูเชียนเป็นน้องสาวของเธอแต่อีกฝ่ายกลับทรยศเธอ นี่คือจางมิเอาลุกขึ้นคว้าขวดไวน์จากมือของ WU ยี่ฟานและตะโกนอย่างเย็นชาคุณสองคนกำลังทำอะไรอยู่วันนี้ฉันเป็นคนจัดงานรวมชั้นเรียนถ้าคุณสองคนสร้างปัญหาแบบนี้ทำไมคุณไม่ปล่อยให้ฉันหน้า ถ้าเป็นเช่นนั้นคุณสองคนจะออกไปจากที่นี่ จางมิเอาอาศัยความเฉยเมยของเธอเองในการเป็นแฟนของเธอดังนั้นเธอจึงถือว่าตัวเองเป็นผู้นำ แต่หลังจากเสียงคำรามดังกล่าวหวังยู่เทียนก็ไม่กล้าพูดอีกต่อไปและอู่อี้ฟานก็นั่งน้ำตาคลอเบ้า เพียงแค่ทุกคนมองที่ WU ยี่ฟานด้วยความกระตือรือร้นโดยเฉพาะเพื่อนร่วมชั้นชายเหล่านั้น อย่างไรก็ตาม WU ยี่ฟานก็ไม่เลวและตอนนี้พวกเขาอาจใช้เงินเพียงไม่กี่ร้อยหยวนเพื่อนอนกับ WU ยี่ฟานหนึ่งคืน หลังจากเหตุการณ์นี้อูอี้ฟานก็ก้มหน้าลงไม่พูดอะไรสักคำ มาเถอะมากินข้าวด้วยกันปกติคุณกินอาหารดีๆแบบนี้ไม่ได้ จางเหมี่ยวไม่สนใจอูอี้ฟานแต่พูดกับทุกคนทุกคนเริ่มทานอาหารอย่างมีชีวิตชีวา ไม่มีใครสนใจอูอี้ฟานมีเพียงหวังฮันฮานที่คอยปลอบโยนอูอี้ฟานแต่อูอี้ฟานก็ยังไม่พูดอะไรสักคำทุกคนผลักถ้วยและเปลี่ยนแก้วในขณะที่เฉินผิงเอาแต่สนใจเรื่องการกินคนเดียวไม่มีใครสนใจเขาและเขาก็ไม่ได้สนใจใครเช่นกัน เมื่อมองไปที่เฉินปิงอย่างเย็นชาเขายกแก้วไวน์ขึ้นและพูดว่าพี่เฉินผิงทำไมคุณกินแต่ผักและไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ฮ่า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 ทันทีที่เล้งปิงพูดจบทุกคนก็หัวเราะลั่นเฉินปิงเช็ดปากด้วยกระดาษเช็ดปากและพูดโดยไม่โกรธว่าไวน์นี้แย่เกินไปฉันไม่เคยชินกับมันเลย เมื่อเฉินปิงพูดคำหนึ่งทุกคนก็ตะลึงเฉินปิงพูดจริงที่เขาไม่เคยดื่ม เล้งบิงหัวเราะเยาะคุณไม่ชินกับการดื่มมูไตนี้คุณจะดื่มอะไรดี คุณไม่ต้องเสียเงินกับไวน์นี้ถ้าคุณเลือกไวน์อื่นคุณต้องใช้ส่วนแบ่ง ไม่สำคัญว่าจะเป็นเงินหรือไม่ส่วนใหญ่เป็นเพราะฉันดื่มไวน์มากเกินไปและมีอาการไอ เฉินผิงพูดเรียบๆจัดทำโดยช่องนิยายจีนสุดมันฟังสนุกไม่ต้องอ่านรับฟังบทต่อไปได้เลยนะครับบทที่145นาฬิกาปลอมให้ตายเถอะคุณกำลังโม้อะไรเกี่ยวกับพวกเขาฉันไม่เคยได้ยินว่ามีใครไอหลังจากดื่มแอลกอฮอล์ นักโทษในค่ายแรงงานทำไมคุณถึงเสแสร้งฉันเดาว่าคุณยังไม่ได้เมาเหมาไถด้วยซ้ำฉันทนฟังไม่ไหวแล้วจริงๆหูร้อนจังหลังจากได้ยินสิ่งที่เฉินผิงพูดทุกคนก็คำรามด้วยความโกรธ จางเหมี่ยวยังยิ้มอย่างเหยียดหยามจากนั้นพูดกับหวังฮั่นฮานว่าฮานฮานดูแฟนที่ฉันพบสิเขาช่างประหลาดจริงๆแม้ว่าฉันจะจนฉันก็ยังแสร้งทำเป็นรวยหวังฮันฮานไม่สนใจจางเหมี่ยว แต่เธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับเชนปิงวันนี้ พี่เฉินปิงถ้าผมจำไม่ผิดพี่มาที่นี่ที่เมืองฉางอันใช่ไหมวัย 2-3 ขวดนี้น่าจะซื้อรถพี่ได้คุณคิดว่าพี่แกล้งเป็นอะไรเล้งบิงถามพร้อมกับเย้ยหยันบนใบหน้าของเขาถนนหลังจากที่เล้งบิงพูดแบบนี้ ทุกคนก็รู้ว่า chenping มีกุญแจรถฉางงานห้อยอยู่ที่เอวของเขา มันแค่สนับสนุนการผลิตในประเทศฉันไม่ชอบขับเบนลี่ เฉินผิงพูดเรียบเรียบ chenping สามารถขับเบนลี่ของลินเทียนูได้ทุกเมื่อที่เขาต้องการและทั้งจูยี่ฮอลเป็นของเขาเองไม่ต้องพูดถึงรถยนต์ พอฟอฟอเล้งบิงเพียงแค่จิบน้ำและเมื่อเขาได้ยินคำพูดของ chenping เขาก็พ่นออกมา ฮ่าฮ่าฮ่าฉันอยู่มานานมากฉันไม่เคยเห็นคนอวดดีสงบขนาดนี้มาก่อนคุณเป็นอัจฉริยะแล้วคุณยังมีรถเบนลี่ด้วยเหรอฉันไม่คิดว่าคุณจะเคยเห็นรถเบนลี่ด้วยซ้ำใช่ไหมเล้งบิงหัวเราะเสียงดังเอาเลย ฉันจะเสียอารมณ์จากการหัวเราะแล้ว คนอื่นๆก็หัวเราะเอนตัวไปมาบางคนถึงกับน้ำตาไหลเทียบกับคุณฉันไม่สนิทฉันไม่เคยเห็นใครที่โกงเงินผู้หญิงแล้วยังแสร้งทำเป็นปฏิบัติต่อแขกอย่างใจเย็นเฉินผิงพูดด้วยรอยยิ้มเย็นชา เมื่อเล้งบิงได้ยินคำพูดของ chenping รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาก็หายไปทันทีแทนที่ด้วยใบหน้าที่เศร้าหมองฉันไม่เข้าใจสิ่งที่คุณกำลังพูดถึงเล้งบิงหรี่ตาลงเล็กน้อยมองไปที่ chenping แล้วพูดว่าฉันจะพูดอะไรคุณเข้าใจในใจของคุณคุณรู้ดีกว่าฉันว่าคุณโกงเงินคนอื่นหรือไม่ chenping ยังจ้องมองด้วยสายตาเย็นชาโดยไม่แสดงความอ่อนแอ สายตาของทั้งสองปะทะกันและบรรยากาศในห้องส่วนตัวก็ตึงเครียดขึ้นทันทีคุณกำลังพูดถึงเรื่องไร้สาระอะไรบราเดอร์บิงราคาหลายแสนดอลลาร์สำหรับนาฬิกาเขาจะโกงเงินคนอื่นได้อย่างไร จางมีเอาตะโกนใส่ chenping เสียงดังในใจของจางมีเอาเล้งบิงเป็นผู้ชายในอุดมคติที่ร่ำรวยและมั่งคั่งคนรวยแบบนี้จะโกงเงินของคนอื่นได้อย่างไร ใช่ครอบครัวของบราเธอร์บิงมีนาฬิกาฉันเกรงว่าคุณไม่สามารถซื้อได้ด้วยทรัพย์สมบัติทั้งหมดดังนั้นอย่ากระอักเลือดที่นี่แวงยูเชียนยังพูดกับ chenping เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครเชื่อคำพูดของ chenping ไม่มีใครเชื่อว่าเล้งบิงจะโกงเงินผู้คนมันก็แค่นาฬิกาปลอมเอามาอวด เฉินผิงยิ้มอย่างเย็นชา ตั้งแต่วินาทีที่เขาเดินเข้าประตูไปเฉินผิงก็พบว่านาฬิกาเย็นนั้นเป็นของปลอมตอนนี้เฉินผิงเพียงแค่ต้องแผ่พลังทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อทดสอบมันเล็กน้อย ปลอมทุกคนมองไปที่เล้งบิงแม้แต่แวงแฮแน่นผู้ปลอบโยน WU ยี่ฟานก็อตไม่ได้ที่จะมองไปที่นาฬิกาสีทองบนข้อมือของเล้งบิง มีประกายตื่นตระหนกในดวงตาที่เย็นชาจากนั้นเขาก็พูดอย่างโกรธว่าคุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระนาฬิกาทองคำของฉันนำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์คุณเคยเห็นนาฬิกาทองคำหรือไม่คุณกล้าเชื่อว่าเป็นของปลอมหรือไม่ chenping ไม่เป็นไรถ้าคุณอิจฉาบราเดอร์บิงแต่ทำไมคุณถึงบอกว่านาฬิกาของเขาเป็นของปลอมมันไม่ใช่นาฬิกามูลค่าหลายแสนดอลลาร์เหรอบราเธอร์บิงไม่มีเงินแล้วทำไมคุณถึงใส่ของปลอมเหรอบราเธอร์บิงขับ เมอร์ซิเดสเบนซ์มากกว่า1 ล้านหยวนคุณจะไม่บอกว่ารถของเขาเป็นของปลอมด้วยเหรอจางมิเอาถาม chenping ตัวตนของบิงเคคืออะไรเขาใส่นาฬิกาปลอมได้ยังไง ตอนที่ฉันอยู่โรงเรียนฉันได้ยินมาว่าบิงเครวยมากเขาใส่นาฬิกาปลอมได้ยังไงคุณมีทัศนคติแบบไหนที่จะบอกว่าคนอื่นเป็นของปลอม หลังจากได้ยินคำถามของจางมิเอาทุกคนก็กล่าวหา chenping ทีละคนขอบพระคุณที่รับฟังอย่าลืมกดติดตามและแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ